พี่แบ๊กมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่องวังตูมชาแนลนะคะ วันนี้วังตูมชาแนลจะพาเพื่อนๆมาชมน้องมิวกี้ของเรานะคะ น้องแมว น้องมิวกี้ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ น้องมิวกี้ของเรา น้องมิวกี้ น้องมิวกี้ นี่ก็พี่สาวของแอดมินเองค่ะ พี่หนู พี่หนูยิ้มหน่อย พี่สาวแอดมินวังตูม พี่หนูค่ะ
มิวกี้ มิวกี้
มิวกี้ มิวกี้
นี่พี่ยายนี่
มิวกี้ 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 แหม มิวกี้กลัวรถเหรอลูก มิวกี้กลัวรถเหรอ
พี่แบ๊กมาแล้วมิวกี้เอ้ยมาทางนี้ลูกมาแม่ทางนี้เร็วนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงลูก เอ้ยนั่งลง นอนนอนลง นอนเร็ว
กระดิกหางใหญ่
ต้นใบเงินใบทอง
ต้นอะไรปะหนูนี่
เรียกดอกอะไรไม่รู้
ดอกไม้ก็มีนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ใบเงินใบนาคค่ะเพื่อนๆจ๋าใบเงิน เขียวเป็นเงินเงินใบเขียวเขียวเงินเงินใบนาคก็คือเขาจะออกเป็นสีนาค น้ำตาลแล้วก็เป็นสีออกส้มๆนะคะคือใบนาค ตรงนั้นก็จะเป็นใบทอง สีเขียวก็เหลืองทองค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านแม่นครนายกนะคะ ลืมชื่อไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ไหม บานชื่นก็มีนะคะเพื่อนๆ ดอกบานชื่น อันนี้ดอกดาวเรือง ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อก็เฟืองเรืองลือ เพลงก็มานะคะเพื่อนๆ นี่ก็บานชื่นก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยไหมคะ บานชื่นสีแดงค่ะ อันนี้ก็เป็นดาวเรืองค่ะเพื่อนๆ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นต้นน้อยหน่านะคะ กำลังออกลูกค่ะเพื่อนๆ นี่น้อยหน่าของเราก็มีค่ะ น้อยหน่าค่ะกำลังออกลูกเลยค่ะเพื่อนๆ น้อยหน่าของเรา ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะเพื่อนๆนี่ มะนาวของเราก็มี มะนาวเราก็มีเพื่อนๆแต่ไม่ดกเท่าไหร่ค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยดกค่ะก็พอได้ทานค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านคุณแม่ที่ นครนายกนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นพี่สาวพี่หนู ยิ้มหน่อยพี่หนู เบอร์ 9ด้วยเหรอพี่หนู
เบอร์ 9ถือธงอยู่ ริกกี้ไปในลูกมึงหุ่นมันยังไงนะ
ต้นดาวเรือง
ดูต้นนี้ซ้อนดีอย่างน้อยโอ้โหสวย เหยียบดอกมัน
ไม่เหยียบป้าหนู โอ้ต้นนั้นซ้อนดอกซ้อนใช่ไหมป้าหนูโอ้ยนี่เพื่อนๆดูดอกซ้อนสวยบานชื่นเขาจะดอกซ้อนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้วังตูมชาแนลก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวังตูมชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ